นี่เป็นถนนวงแหวนรอบในจังหวัดมุกดาหารนะครับ เป็นถนนมุกสุวรรณรักษ์นะครับ สร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็เป็นเส้นทางใหม่ที่ทำให้การจราจรในจังหวัดมุกดาหารเป็นไปด้วยความคล่องตัวนะครับ อันนี้เราก็จะตรงไปไปโผล่ที่ประปามุกดาหารนะครับ ที่จะไปเส้นทางทางอำเภอคำชี ไปยังกุชินารายณ์นะครับ ด้านหลังของผมนะครับ ก็จะเป็นเส้นทางเข้าตัวเมืองนะครับ ด้านนี้ก็เป็นด้านของธนาคารธนาคาร ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ที่ตรงไปกันด้านหน้านี่ก็เป็นสี่แยกที่เรียกว่าสี่แยกธกสนะครับ ถ้าตรงเข้าไปก็จะเป็นจังหวัดมุกดาหารของเรา ส่วนซ้ายมือนะครับ ท่านจะเดินทางไปจังหวัดนครพนมได้ไปธาตุพนมได้นะครับ ส่วนขวามือท่านก็จะไปเส้นทางอำนาจเจริญอุบลราชธานีก็ได้นะครับ นั้นส่วนที่ตรงไปก็สะดวกในการที่จะเข้าไปยังตัวเมือง ต่อไปก็จะพาท่านดูว่าบริเวณรอบวงแหวนรอบในของมุกดาหารในถนนเป็นอย่างไรบ้างครับ ทางขณะนี้ก็เดินทางจากสี่แยกธกสนะครับ ตรงไปก็จะเจอสี่แยกตากแคนนะครับ ซึ่งสี่แยกตากแคนนี้ก็เป็นชุมชนใหญ่นะครับ ก็มีไฟสัญญาณจราจรนะครับ เราก็ตรงไปอีกนะครับ ตอนนี้อีกสักพักหนึ่งเราก็จะพบกับสี่แยกตากแคนนะครับเส้นทางนี้สะดวกนะครับในเรื่องของการระบายรถที่เข้าตัวเมืองจังหวัดมุกดาหารหรือว่าผู้ที่มาจากจังหวัดนครพนม ก็สามารถที่จะเลี้ยวขวามายังถนนวงแหวนรอบในได้เพื่อมุ่งตรงไปยังอำเภอดอนตาลได้สะดวกโดยที่ไม่ต้องเข้าตัวเมืองนะครับตอนนี้เราก็จะมาถึงบริเวณสี่แยกที่จะไปตากแคนนะครับ ส่วนซ้ายมือก็จะสามารถเข้าไปยังตัวเมืองเช่นได้เช่นเดียวกัน ขวามือก็จะเป็นเส้นทางที่ไปยังโรงเรียนนวมินทร์นะครับ แล้วก็ไปจดกับเส้นบายพาสรอบนอกนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางต่อนะครับเดินทางต่อไปก็อีกสักครู่นะครับ ก็จะถึงบายพาสตรงประปามุกดาหารของเรา สะดวกครับเส้นทางนี้สำหรับผู้ที่มาจังหวัดมุกดาหารของเรา สามารถเดินทางได้สะดวกด้วยวงแหวนรอบในนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาถึงสี่แยกที่ตรงประปามุกดาหารของเรานะครับสี่แยกประปามุกดาหาร ก็จะมีปั๊มปตท.อยู่ขวามือนะครับแล้วก็ด้านขวามือก็เป็น ประปามุกดาหารของเรา ซ้ายมือเรานี้ก็สามารถที่จะเข้าไปในตัวเมืองนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางจากสี่แยกของประปามุกดาหารก็ตรงไปก็จะมองเห็นนะครับโกบอน ซึ่งสักครู่เราก็จะไปถึงสี่แยกตรง วัดคำไททองหรือโรงเรียน ที โอ เอ วิทยา เทศบาลหนึ่งวัดคำไททองนะครับ นั่นสักครู่เราก็จะเห็นนะครับ อาคารเรียนของโรงเรียน ที โอ เอ นะครับ ซึ่งเป็นอาคารสีชมพูนะครับขวามือนี้ท่านที่จะไปอำนาจเจริญอุบลราชธานีท่านก็เลี้ยวขวาไปได้ เลี้ยวซ้ายนี้ท่านก็สามารถจะเข้าไปใจเข้าไปยังตัวเมืองจังหวัดมุกดาหารของเรานะครับคือด้านซ้ายมือถ้าตรงไปนี้เราก็จะไปอำเภอดอนตาลนะครับตามป้ายนะครับที่บอกนะครับตรงนี้ด้านซ้ายมือนะเข้าตัวเมืองเสร็จแล้วสามารถเลยไปยัง ธาตุพนมและก็จังหวัดนครพนมนะครับตอนนี้เราก็จะมาหยุดที่สี่แยกนะครับตรงนี้ ว่าหยุดอยู่ที่สี่แยกนะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าสี่แยกของวัดคำไสทองหรือโรงเรียน ที โอ เอ วิทยานะครับ ต่อไปเราก็จะเดินทางตรงไป นะครับไปยังหอแก้วมุกดาหารนะครับ ก็เป็นถนนเส้นใหม่ของถนนมุกสุวรรณรักษ์ครับ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศแล้วก็ดูข้างทางว่า มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ขณะทำรายการนี้ก็อยู่ในช่วงของพายุโนรูเข้าจังหวัดมุกดาหาร แต่ฝนก็ตกไปบ้างแล้วนะครับตอนนี้ก็เบาลงไปนะครับ ไม่หนักเหมือนกับทาง อำนาจเจริญหรืออุบลราชธานีอันนี้เราก็มาถึงสี่แยกสี่แยกนี้ซ้ายมือนะครับ เราก็สามารถที่จะไปที่ว่าการอำเภอเมืองและเข้าตัวเมือง ถ้าขวามือนี้เราก็สามารถเลี้ยวไปยังเรือนจำแล้วก็ออกไปทางโกบอนนะครับ โกบอนแล้วก็ เจอเส้นทางใหญ่สี่เลนไปจังหวัด อำนาจเจริญได้เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้เราก็ตรงไปนะครับ เพื่อให้รู้ว่าเส้นทางนี้ ผ่านที่ใดบ้าง นั้นเส้นทางวงแหวนรอบในเส้นนี้ ตอนนี้ เราก็จะตรงไปยังหอแก้วนะครับ หอแก้ว ที่ตรงไปนะครับ อีกสักครู่นะครับ ก็จะถึงหอแก้วนะครับ ไม่ไกลนะครับ ก็ชมบรรยากาศข้างทางนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะครับ ฝนเริ่มตกนะครับ เพราะว่าพายุ โนรูเข้าจังหวัดมุกดาหาร นี่ก็เป็นบรรยากาศของถนนนะครับ ถนนวงแหวนรอบในของจังหวัดมุกดาหารของเรา อันนี้จะเป็น แพเจ้าสำราญนะครับ ซึ่งเป็นร้านอาหารนะครับแพเจ้าสำราญ ครับถนนใหม่ครับ ถนนใหม่ อันนี้ก็จะมีลูกศรบอกว่าไปดอนตาลนะครับอำเภอดอนตาล ตอนนี้เราก็มาถึงสี่แยกภูหินเรือ ตรงนี้ก็เป็นสี่แยกที่ซ้ายมือไปโรงเรียนชุมชนศรีบุญเรือง ส่วนขวามือนี้ก็จะไป ไปถึงจุดจบบายพาสสี่เลนรอบนอกนะครับรอบนอกครับ เส้นทางนี้ก็จะบอกว่าไปดอนตาลอีกสามสิบสามกิโลนะครับสามสิบสามกิโล ตอนนี้เราก็จะไป ยัง ทางแยกนะครับ ที่จะไปเข้าเมืองหรือว่า แยกนี้ให้อันนี้เรียกว่าสามแยกครับ สามแยกนี้ขวามือไป อันนี้ก็สุด สุดถนนมุกสุวรรณรักษ์นะครับ ขวามือเราก็จะไปอำเภอดอนตาลนะครับ ส่วนซ้ายมือก็เข้าเมืองนะครับนะ เข้าเมืองไปไหนก็ไปชมหอแก้วซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวของ จังหวัดมุกดาหารของเรานะครับ อันนี้เราก็ วนเข้ามาตัวเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ เส้นทางจากตอนตาลเข้าสู่ในตัวเมืองแล้วนะครับ ตรงนี้ ก็จะมีร้านอาหารนะครับ ก็มีตะวันแดงมุกดาหารแม่มุกโคขุน ก็อยู่ด้านซ้ายมือของเรานะครับ ถ้ามาจากเส้นทางดอนตาล ก็จะเจอตะวันแดงนะครับ แม่มุก โคขุน ส่วนขวามือของเราก็เป็นหอแก้วมุกดาหารนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดมุกดาหารของเรา คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ